เป็นจังไดล่ะ love ฮู้ว่ามันไงบ่ ฉีดน้ำแต่เช้าเลย ลมแฮงค่ะ ลมแฮง ดินแห้ง ดินแห้ง ดินไงง่อง ต้องขีดนะคะ บ่ซั้นฝุ่นเต็มบ้านเนี่ย ฮ่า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  หยุด หยุด โอ้ บ่เกรงใจพ่อเลย แม่นะลูก
ไป ไป
เออ
ไป มาลง
ลูกข่อยคนดี
มาลงดิ
เขาจะว่าลูกข่อยได้ ลูกข่อยเป็นคนดี ลมแฮงนะคะ ลมแรงมาก ฝุ่นนะคะ ฝุ่น ดินเป็นฝุ่น ต้องขีด ดินให้เปียก พี่ป๋องเอ้ย เจ้าระวังลูกหลงนะ พี่ป๋องนะ ค่อยช่วยเจ้าไม่ทันนะ บังเสาก่อนค่ะ บังเสาก่อน เอฟซีเอ้ย บ่ได้ดอกนั่น หอบแล้ว หอบแล้ว หอบดินแล้วค่ะ หอบดินแล้ว เพื่อการนี้โดยตรงนั่น พ่อใหญ่เกกเอ้ย ถ่ายบ่ได้ค่ะ ถ่ายบ่ได้เลย พุ้น เออ เออ เอฟซีเด้อเบิ่ง เอาขาดิน โศก โศกดินแล้วสิหว่านใส่แม่ เอ้ย บ่หว่านครับ บ่หว่าน ใส่ร้ายตั้งแต่ผมน่ะอีแม่นี่ เอ้ย พี่ป๋อง พี่ป๋องเอ้ย ตัวใครตัวมันนะ เข้าใกล้บ่ได้นะคะ เข้าใกล้บ่ได้ คุณนายพิมพ์ เจ้าคือบ่บอกลูกเจ้าแน่ แม่ได้นี่ เฮ้ย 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 พี่ป๋อง พี่ป๋องเฮ็ดหยัง พี่ป๋อง พี่ป๋อง เอาพี่ป๋องจัดการพี่พิมพ์หน่อย ป๋อง พี่พิมพ์หน่อยเร็ว เฮ้ย ย่างวนอวยพุ้น พุ้น เพิ่นบ่ย้านใด เอาพี่ป๋อง ป๋องจัดการพี่พิมพ์หน่อยเร็ว เอาจัดการสิ จำกันได้บ่ ตั้งแต่แม่พิมพ์เล็กๆ
หมูตอน
เฮ้ย อีหมูตอน พ่อใหญ่เกกว่าอีหมูตอนว่าซั่น จั่งใดเอิ้นลูกข่อยขี้ร้ายแท้ ลูกข่อยน่ะแสนจะอวบอิ่ม เขาเรียกว่ามีน้ำมีนวลอวบอิ่ม เจ้าจะได้กล้าว่าลูกข่อยหมูตอน ลูกสาวข่อยอวบอิ่มนะ รุ่นอวบอิ่ม นั่นลูกชายข่อยรุ่นนายแบบ ฮึ บ่ฮู้จักพ่อแล้ว ฮึ <laughs> พ่อใหญ่เก๊ก <laughs> ไปแฮงานมื้อเดียวกลับมาบ่ฮู้จักพ่อเลยเดี๋ยว เอา จะเพิ่งให้กิน เจ้าฮู้บ่สิเหยียบใส่ขี้ดินแน่นั่น เออ ดินมันแห้งแล้ว เอา เพราะว่าแต่สิเครียดอีกแล้ว เครียดอีหลีแล้ว ลูกชายเจ้าพุ้น พุ้น ข้ามหญ้าแล่นแล้ว เอา เออ เออ พ่อใหญ่เก๊ก <laughs> ครับ สิเล่นสิกินเม็ด เออ เออ เฮ็ดใส่แม่อีก ข้อยบอกว่าอย่าฟ้าวให้กิน กำลังเล่น เอ้ย เอาออกเลยพ่อใหญ่เจ๊ก พุ้น บ่กินแล้ว ผู้ห่อข้าวเขาสิฮู้บ่ เจ้าบ่ได้กินหมดติ อ้าว ข้อยบอกแล้วว่าคนกำลังคึกนั่น อย่าเอาให้กิน พุ้น พุ้น ทำอะไร ทำอะไร เอาค้างไว้ เอาค้างไว้ เอาไว้สูงๆ เออ เอาไว้สูงๆ เออ เอาไว้ เออ ดาวมีตอผมก็มีหลักล่ะครับ เก็บขึ้นลูก เก็บขึ้น เก็บขึ้นไว้จะกิน เอ้ย ลูกข่อยบอกแล้วว่า ลูกข่อยเว้าง่ายง่าย ข่อยบอกแล้ว ข่อยบอกแล้วว่าลูกข่อยเป็นคนดี เว้าก็ง่าย เว้าหยังก็เชื่อฟัง แม่นบ่แม่พิมพ์ เขาไม่เรียกว่าอ้วนนะคะ นี่เขาเรียกว่าอวบอิ่ม ผู้ใดว่าลูกสาวข่อยอ้วนว่า อันนี้อะไรนี่ ตัวอะไรนี่ อันนี้ตัวอะไรครับ นี่ตัวอะไร อันนี้อ้วนหรือว่าอวบอิ่มนี่ เฮ้ย เสื้อแดง เฮ้ย ปัง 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 อ่ะ มาแล้วเด้อพี่ป๋อง ป๋องเขามาแล้ว เราถอยหลังก่อน เราถอยหลังนะ โอ้ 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 ตกหลุม ตกหลุมนะพี่ป๋องนะ ทางนู้นกำลังคึก คึก คึก คึกคัก นั่งใจลอยคอยใครครับ พี่ป๋อง แม่ๆ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย love ด้วยนะครับ พี่ป๋องบอก อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกับพวกผมด้วยนะครับ ใช่ไหมพี่ป๋อง พี่ป๋อง ป๋อง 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 ป๋องครับ บอกแล้วพ่อใหญ่เจ๊กว่าผู้หนึ่งกำลังคึก อย่าฟ้าวให้กินหญ้า เสียดายหญ้าจังเลย มาเก็บออกเลยเด้อพ่อใหญ่เจ๊กเจ้า ดูแม่กินสิ แซ่บบ่พิมพ์ เข้าใกล้บ่ได้ค่ะ ต้องอยู่ห่างรัศมี 100 เมตร เข้าใกล้กว่านี้บ่ได้ เข้าใกล้กว่านี้ มีถูกก้อนขี้ดินแน่ เอาแล้ว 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 อะน้องเกื้อเอ้ย ตื่นหรือยัง เขาไปถึงไหนแล้ว อะพี่ love ปลุกกับน้องเกื้อหน่อย นอนดึกเด้เมื่อคืนนี่ หยุด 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 โอ้ย ลูกฉันเป็นคนดี ลูกดิฉันเป็นคนดีมากค่ะ เอ้ย อะไรคะคุณนาย อะไรคะ ทำยังไงถึงจะจับได้นี่ ปุ้มปุ้ย ปุ้ย จับไม่ได้เลย เอาพี่ป๋อง บรรยากาศตอนเช้าเย็นสบาย บรรยากาศดีมากเลย เย็นสบาย เย็นสบาย ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ข่อยอยู่ใกล้ได้บ่ ข่อยบอกว่าเห็นบ่ ไปกวนหญ้าออกเลย มากวาดออกเลยเจ้า มากวาดหญ้าออกเลย เขาไม่กินน่ะ เห็นไหม เขาบอกว่าเขากำลังเล่น กำลังเล่น บ่ยืนไกลยังได้ ลูกเจ้าเป็นคนดี ลูกชายเจ้าเป็นคนดี เจ้าฮู้บ่ ฮะ
ทุกคน เอา วัน two
เออ เออ เฮ้ย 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 เครียด
บอกดิ
เออ เออ เออ
อย่าเครียด ทุกคน บอก บอก
เออ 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 มากวาดออกเลย เอากวาดออก นั่น โอ้ย
ถอย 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 ลูก ถอย
ถอย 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 เออ เออ ออกไกลๆ นี่แม่ เออ โอ้ย ลูกสาวพ่อใหญ่เจก รุ่นอวบอิ่มเนาะ โอ้ ครับ อะไร ไปเอาอะไร อีหยังก่อเจ้า มาเอาหนูหน่อยบ่ ลงมาว่าเนาะ เอ้ย จบคลิปบ่ได้ครับ จบคลิปลงบ่ได้ครับ บ่มีหม่องลง เอ้ย โชค โชค เธอไปนั่งบังอะไรอย่าง <laughs> โชค เอ้ย คึกแล้วลงไม่ได้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม อ่ะ บายบาย อ่ะ บายบาย บายบาย บายบาย